สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับช่อง Beauty ขยี้หวยเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปขยี้กันเลยนะคะ ที่หุ้นนิเคอิวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ มาค่ะทุกคนนิเคอิวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ สาม และ หก ค่ะ สองตัวเจาะนะคะ สองตัวเจาะวันนี้เจาะกันไปเลยค่ะ สามศูนย์ ค่ะ สามห้า สามเจ็ด ค่ะ หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า สามตัวเจาะนะคะ เจาะกันไปเลยค่ะ สามห้าหนึ่ง ค่ะ และ หกเจ็ดเก้า ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่บิวให้ไปนะคะ บิวจะเอาสองตัวที่ให้ไปวิ่งลูดสิบเก้า ประตูบนล่าง แต่หากใครนะคะที่ตามไม่ทัน แอดไลน์มาเลยค่ะที่ แอท บี ดับเบิลยู ที วาย แปดแปดแปด หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน